สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมเอง Channel วันนี้จะมีเสียงทีวีดังเข้ามาแบบเต็มจัด <laughs> นิดหน่อยนะฮะ เล่นเป็น อันนี้ก็แล้วกัน Equal อันนี้ก็แล้วกัน วันนี้ที่ลงคลิปเร็วเพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลา วันนี้ลงคลิปประมาณ 14 นาทีอ่ะ เอาอีกแล้ว วันนี้เล่นด่านอะไรดี ทุกคนคอมเมนต์หน่อย คอมเมนต์เร็วๆหน่อยได้ไหมครับ ไม่ผมจะไปเลยนะครับ ว่าจะเล่นด่าน The Scale Mailer HQ หรือด่าน Polus หรือด่าน Airship หรือว่า The Airship ก็ได้ ช่วยบอกผมหน่อยนะครับ คลิปนี้จะมีเสียงแบบปึ๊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 บอะไรนิดหน่อยนะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าแบบเขาเรียกว่ามีเพื่อนเข้ามาร่วมด้วยนะ อันนี้น่าจะทำได้อยู่นะครับ เพราะว่าตอนนั้นเราลืมปรับให้เป็น ไอ้นั่น อะไรวะ โอ้โห ดูด้านล่างครับ Common Task Long Task Short Task เป็น2หมดเลย Imposter คูดาว นี่ผมว่า ถ้าเป็น Imposter นี่แบบได้เปรียบมากเลยอะทุกคน จริง cooldown 15 วิ แป๊บหนึ่งนะครับ มียุงก่อกวนอีกแล้ว นี่ผมเกลียดยุงจริงๆนะครับ เป็นอันดับหนึ่งของโลก หน้าจอดำ คลิปนี้ขอ 200 ไลค์ 200 ไลค์ แล้วขอการดูประมาณ 1 ล้านอ่ะ โอ้โห ทุกคน impos ติด เอ้ย imposter เกิดที่บิก task มีอะไรบ้างวะ เอ้ย เราแบบไป fix task อะไรแบบนั้นโอเคป่ะ fix task เตรียมมีดไว้เลย ไม่ เราจะไม่ฆ่าผู้หญิงคนนั้น เขาเรียกว่าผู้หญิงได้ไหมวะ เขาใส่เสื้อสีฟ้า เรียกว่าไม่ได้ อ๋อ เพื่อนเหมือนกัน แหมจะฆ่าได้พือวะ ไม่มีใครอยู่ไหมวะ ขอแบบ ศพหนึ่งศพหน่อย เป็นน่องไก่ สักน่องนึง เล่นเกม เล่นเกม วันนี้มีแม่มาแบบเข้าร่วมการคุยประสงค์แป๊บหนึ่งนะครับ ทุกคนยังดูครบ โอ้แล้วคนทุกคนมันอยู่ห้องไฟกันหมดเลยอ่ะผมไม่สามารถฆ่าได้อ่ะ คือถ้าผมฆ่าได้รู้ปะ โป๊ะแตก เออ
อืม
ฮะ
เล่นอะไรพูดอะไร
เล่นเกม Among Us
มีพูดฆ่ามีอะไร
มันเป็นเกม Among Us แบบเป็นเพื่อนฝูงอ่ะ
เออถ้าเล่นกันแบบนี้ไม่ต้องเล่นนะมีเกมฆ่ากันแบบนี้มีสมควรเล่นไหม
แต่วันนี้ผมจะขอจะตัด ยอดนิยมตัดไฟ นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ หลวงพ่อ หลวงพ่อหลวงพ่อ มุดมุด กระทันหันทุกคนกระทันหันมาก อยู่กล้องจอปิดดีกว่า ไม่อยากไปกับใครทุกคน กลัว แบบคนแบบจะมองเห็นแล้วแบบว่าเราเป็นคนทำอะไรที่ไม่ควรจะทำนะ แล้วถ้าเกิดผู้คนมองเห็นแล้วก็รับรองเลยว่า เตรียมของออกจากยานได้เลย ใช่ ผม เรียบร้อยตัดเลย เรารอที่คาโกเบดีไหมวะคาโกเบไม่มีว่ะ แต่คุณผู้หญิงคนนี้น่าเชื่อ น่าเชื่อมาก สีขาวเจอ จะโป๊แตกหรือเปล่าเฮ้ย นี่ผมเกลียดห้องที่มันเป็นแบบไม่พูดอะไรเลยอ่ะ ทุกคน ใช่ ผมไม่รู้ งั้นผมขอสคริปต์โหวต อุ้ย อุ้ยช่วยเพื่อนไว้ได้คนนึงเกือบโป๊แตกแล้ว แต่มีคนโหวตผมอยู่นะ ห้องนี้ปิดการโหวต ถือว่าโชคดีอยู่นะ ก่อนอื่นนะ มีใครเข้ามา เอาขังตัวเอง ลงพร้อมกัน ชนะ โห อุ้ย ชนะครับทุกคน แหม มันง่ายตาย ผมจะบอกอย่างหนึ่งนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่สำหรับแบบเขาเรียกว่าเป็นเกมเพื่อนฝูงนะครับ ต้องช่วยซึ่งเหลือซึ่งกันและกัน และต้องแบบเขาเรียกว่ารวมเกาะกลุ่มกันน่ะ เพื่อไม่ให้ฆาตกรฆ่าเราได้ แล้วก็ พวกเราจะต้องจับว่าใครเป็นคนที่จะเอานำให้เพื่อนฝูง โดนฆ่า และเขาก็ชนะ งั้นเราต้องไปจับเขาให้ได้ จะบอกอีกอย่างหนึ่งนะ เกมนี้เป็นเกมภาษาอังกฤษ
เออ ยังไงแม่ทำเลย
ก็เหมือนเดิมครับแม่ แม่ก็ขายของออนไลน์ กระชั้นชิดโอเคปะ โอ้โหเปลี่ยนชุดไม่ทัน ถ้าครั้งนี้เป็น impostor อีกรอบหนึ่งผมว่าดีแน่นอน ถ้าเป็นอีกรอบนึงนี่อาถรรพ์นะ จริง เคยแล้วครั้งหนึ่งนะ สองตาติด งงมาก โอ้ เกือบไม่อาถรรพ์แล้วไง แม่เดี๋ยวจะโดนฆ่าโอเคป่ะ ทำไมพูดแบบ อ๋อไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรแบบนั้น เดี๋ยวจะโดน เดี๋ยวมันจะมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน โอเค มาใช้ ผมอะไม่ให้แนะนำว่าให้มาฆ่าห้องนี้นะ เพราะว่ามันจะมีคนเห็นได้ง่ายมาก ไม่มีท่อด้วย อุ้ย คือตัวเองแบบ คือกำลังเกาะบันไดอยู่ใช่ปะตัวเองหลุดเลย โห วัด นี่เดี๋ยวผมพูดคนเดียวอ่ะ เฮ้ย แม่นี่ก็กินส้มตำอยู่ได้นะแม่ มีคน skip เยอะนะครับ เฮ้ยหนึ่งอีกเหลือหนึ่ง impostor ว่ะ ง่าย หมูหมูจับได้ง่าย เฮ้ย ไอ cooker pot นี่ไม่มีเลยเหรอ คือเราไม่อยากใจนี้เว้ย คือไม่อยากเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงอะไรแบบนั้นโอเคปะ แต่ขอทำ quest นี้ได้สักก่อนเด้อ มาฆ่ากูก่อนเลย มาฆ่าเราเลย ทำ quest ดีกว่า หวังว่าเพื่อนจะเจอศพแล้วแม่งโป๊แตกอะไรแบบนั้น เอาไม่มี ไม่สับเฉยเลย โอเค เฮ้ยต้องมีคนฉึกๆเราในห้องนี้ แน่ๆเฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง อุ้ย เกือบตาย คลิปนี้ผมขอไม่ได้แค่ลงนะ คลิปนี้ ลง โอเคปะ เดี๋ยวค่อยลงวันพรุ่งนี้เช้านะครับทุกคน คลิปนี้นะครับ จะลงตอนเช้า เนี่ยตอนเช้า เดี๋ยวผมลง คนสร้างเฉย ไป โอเคครับ Roblox ต่อครับ วันนี้เราขอแบบมีคลิป Roblox ซ้อนเลยนะครับ โอเคครับ นี่ตัดต่อเนี่ยตัดต่อนะครับ ตัดต่อ ตายเขาจัง อันนึงครับแป๊บเดียว พ่อเรียกไปกินข้าวครับทุกคน ก็แบบคลิปนี้อาจจะสั้นแบบอีพิกเกิน คลิปนี้จะลงตอนเช้านะครับ ใช่จะลงตอนเช้านะครับ ตอนเช้าหรือเปล่าไม่รู้นะครับ หรือว่าลงตอนนี้เลยดีกว่า ลงตอนนี้นะครับ บ๊ายบาย ขี้เกียจโหลดคลิปอันนี้แล้ว คลิป YouTube แค่นี้ก่อนนะครับ ที่ผมพูดมาไอ Roblox ที่จะลงตอนเช้าอันนี้ผมไม่เอาละ ก็ลาไปก่อนนะครับ โอเค ลาไปดีไหมวะขี้เกียจลาทุกคน ขอเล่นต่อเลย แป๊บนึงนะ คลิปนี้ผมขอเล่น obby สักตาหนึ่งนะ obby ออบบง obby อะไรของแกวะไอ้แก obby พอเหอะ อ่าฮะทีมวูคัส พอไม่เอา ต้องนี่ เกมบ้าไม่เอา อะไรวะ ไอ้นี่เดี๋ยวผมจะลงนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะลง บ๊ายบาย